คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดรับมอบครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์จากนายเลอสันวงอุดมทรัพย์ร้านฉั่วการช่างพร้อมครอบครัวค่ะ
ที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติรองนายกเทศมนตรีพร้อมนายรณกฤษก่อประภากิจประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดได้รับการมอบหมายจากทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะของนายเลอสันวงอุดมทรัพย์พร้อมครอบครัวร้านฉั่วการช่างที่ได้เดินทางมามอบครุภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด นายเลอสันวงอุดมทรัพย์และครอบครัวร้านฉั่วการช่างมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์สนับสนุนประกอบด้วยเครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติทางเคมีคลินิก เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมจอชุดอุปกรณ์สำหรับติดตั้งระบบ แอล ไอ จี เครื่องพิมพ์เครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส ระบบน้ำและเครื่องฟอกอากาศให้กับทางคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเนื่องในวันครบรอบวันเกิด แปดสิบสาม ปีรวมมูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เพื่อใช้บริการประชาชนที่มารับบริการในคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดซึ่งนายเลอสันวงอุดมทรัพย์พร้อมครอบครัวก็ได้มอบอุปกรณ์สำนักงานครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ติดต่อกันเป็นประจำทุกปีโดยทางเทศบาลนครแม่สอดนำโดยทางเทศบาลนครแม่สอดได้กล่าวขอบคุณและพร้อมที่จะประสานงานในการขอรับงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อขอจัดตั้งให้เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กไว้รองรับประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อแบ่งเบาภาระจากทางโรงพยาบาลในพื้นที่อีกด้วย
ทุกคนนะขอขอบคุณมากที่ให้เกียรติมารับผมนะ ผมมีความประสงค์ที่จะขอมอบเครื่องเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยให้กับ ในการพัฒนาคลินิกชุมชนให้เป็นสถานที่รักษาคนคนป่วยและคนไข้ต่างๆ จึงอยาก จึงอยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าต่อไป เพื่อให้เป็นที่พึ่งของประชาชนในอำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียงจะได้ลดภาระให้กับโรงพยาบาลใหญ่ด้วยครับขอขอบคุณครับ ผมก็จะ ช่วยพัฒนา คลินิกชุมชนให้ทันสมัยที่สุดแล้วเราก็จะมีเครื่องมืออะไรต่ออะไรที่ทันสมัยมาให้นะอ่า เราจะได้มาช่วยประชาชนที่เขายากจนและก็ด้อยโอกาสกับเรานะเขาจะได้มีความสุขและก็จะได้กลับไป ไม่ต้องเสียเวลามาก กลับไปจะได้ไป พักผ่อนหรือทำมาหากินได้นะเราก็มีความภูมิใจด้วยนะที่ทำแล้วขอให้เขามีความสุขความสบายเราก็มีความมีความสุขด้วย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับ
ในนามเทศบาลก็ต้องขอขอบคุณ อาเจกชัวนะครับคุณเลอสันวงศ์อุดมทรัพย์
ครับ
นะครับซึ่งมีจิตศรัทธาได้มามอบ อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับคลินิกอบอุ่น
ครับ
เป็นประจำทุกปีนะครับ
ครับ
ซึ่ง ทางวันนี้ก็ประธานสภาก็มาด้วยนะครับซึ่งใน ในในการประชุมสภาก็ทุกครั้งก็จะต้องมีการ ขออนุมัติสภาด้วยเพราะอุปกรณ์เนี่ยมันจะต้องมีการดูแลรักษาต่อไป
ครับ
ซึ่งต้องใช้งบประมาณนะครับก็ ก็มีหนังสือขอบคุณทางอาเจกและครอบครัว ตามไปทีหลังนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับไม่เป็นไร
ซึ่งวันนี้ก็เป็นคล้ายวันเกิดปีนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ
แปดสิบสามครับ
แปดสิบสามแล้วนะครับแข็งแรงอยู่เลยนะครับ ก็ ขออวยพรให้อาเจกมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับครับ
เจริญรุ่งเรืองกิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงก็ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ
ครับ
ทุกๆคนในครอบครัวมีความสุขครับ
ครับขอบคุณครับก็ สิ่งสำคัญก็คือต้องการอยากให้พวกทุกคนช่วยแนะนำเพื่อนฝูงหรือว่าอะไรไปให้ลูกค้าผมว่า
อ๋อดี
แล้วผมจะได้ <laughs> คือที่เรางานเรา ร้านฉั่วการช่างนี่มีทุกอย่างที่จะ ทำ ประโยชน์ให้กับ คนที่มาซื้อเรามีครบวงจรเลย
ครับ
มีแต่ทั้งตั้งแต่บนหลังคาถึงถึงใต้ดินเลยเรามีทุกอย่างนะเวลานี้กำลังมีเครื่องมาอีกสองสามตัว
ครับ
ลงทุนอีกสิบสองสามล้านมาซื้อของมานี่เพื่อต้องการมาตอบสนองให้กับลูกค้าเราที่ชอบอของที่ทันสมัยและก็สวยงามด้วยนะเราก็ยินดีมากก็อยากจะให้ ทุกท่านช่วยแนะนำเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องที่ได้ก่อสร้างบ้านอะไรไปช่วย อุดหนุนบ้างผมจะได้เจียดเงินมาช่วยคลินิก ตลอดทุกปี <laughs> ต้องขอขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ
ครับ